ความที่มีการดำรงอยู่เหมือนกับใน พุทธวจนะบทที่ พอถึงอรหันต์แล้วเธอย่อมไม่ก่อไม่ยุบแต่เป็นอันว่ายุบแล้วดำรงอยู่ไม่ขว้างทิ้งอยู่ไม่ถือเอาอยู่แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้งแล้วดำรงอยู่ ไม่ทำให้กระจายอยู่ไม่ทำให้เป็นกองอยู่แต่เป็นอันว่ากระจายแล้วดำรงอยู่ไม่ทำให้มอดอยู่ไม่ทำให้ลุกโพลงอยู่จะทำให้มอดก็ไม่ทำจะทำให้ลุกโพลงก็ไม่ทำแต่เป็นอันว่าทำให้มอดแล้วดำรงอยู่ และใครเป็นคนดำรงอยู่อ่ะถูกต้องไหม ถ้าสิ่งนี้ไม่มีดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอัตถิมีอยู่นะ อชาตังอภูตังอากาตังอสังขตัง มีอยู่ ธรรมชาติที่มันไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ยนั้นมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี นั่นแสดงว่าความมีอยู่ของสิ่งสิ่งนี้ นะ มันเป็นความมีอยู่แต่ความมีอยู่นี้ เกิดไม่ปรากฏคือณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิด เมื่อไม่ปรากฏมีการเกิดเสื่อมมีได้ไหมไม่ได้ก็จึงมีคุณสมบัติที่สองว่าณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อม คุณสมบัติที่สามก็จะตามมาคือเสื่อมเรื่อยๆจะมีไม่ได้ณทิตตสะอัญญตตังปัญญายติไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ไม่มี เสื่อมเรื่อยๆการเปลี่ยนแปลงสภาพจากที่เคยเป็นอยู่นั้น ไม่มีปรากฏในธรรมธาตุนี้แต่เป็นของมีอยู่คืออัตถิออ่างตอเต่าจุดทอถุงสระอิอัตถิแปลว่ามีหรือมีอยู่ นะ พระองค์ทรงยืนยันถึงความมีอยู่ของอชาตังคือสภาพธรรมที่ไม่เกิดกับ ความมีอยู่ของชาตัสสะสภาพธรรมที่เกิด ใช้เหมือนกันอัตถิชาตัสสะภูตัสสะกตัสสะสังขตัสสะมีอยู่นะสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงนั้นมีอยู่ ดังนั้นสองธรรมชาติเนี่ยมีทั้งคู่ นะ มีทั้งคู่ การมีฝั่งหนึ่ง เกิดปรากฏการมีของอีกฝั่งหนึ่งเกิดไม่ปรากฏ เราจึงจินตนาการไม่ออกว่า ไอ้ความมีของสิ่งที่เกิดไม่ปรากฏมันเป็นยังไงเพราะทั้งชีวิตเราเห็น แต่ความมีความเป็นของสิ่งที่เกิดปรากฏ เราเห็นคนสัตว์ก็เกิดปรากฏต้นไม้เกิดปรากฏตึกรามบ้านช่องก็เกิดปรากฏหมดและเมื่อมีเกิดก็จะมีเสื่อม แต่พอบอกธรรมชาติที่ไม่เกิดนึกไม่ออก ก็ต้องนึกไม่ออกจริงๆนั้นการอธิบายธรรมชาติที่เกิดไม่ปรากฏเนี่ยผู้เจ้าจึงต้องใช้ การบรรยายหรือการจะสื่อให้เข้าใจโดยใช้ สิ่งที่เกิดปรากฏนั้นมาอธิบาย เพราะไม่สามารถอธิบายหรือไม่สามารถบัญญัติปัญญัติสิ่งที่เกิดไม่ปรากฏออกมาได้ การอธิบายตรงนี้จึงใช้คำว่าอะไร จึงใช้สิ่งที่ ฝั่งเกิดปรากฏเนี่ย ว่ามีอะไรแล้วพระเจ้าก็จะบอกว่าในเนี้ยไม่มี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 เช่น ในฝั่งเราจะมีความงามความไม่งามพระเจ้าบอกความงามและไม่งามไม่มีในที่นั้น เรามีความยาวความสั้น ท่านบอกยาวสั้นไม่มีในนี้ เรามีความเล็กความใหญ่พระเจ้าจะบอกเล็กใหญ่ไม่มีในนี้บัญญัติไม่ได้ว่ามันเล็กหรือมันใหญ่มันสั้นหรือมันยาว มันงามหรือมันไม่งาม บัญญัติไม่ได้เพราะมันเกิดไม่ปรากฏไม่มีอะไรปรากฏขึ้นมาให้เห็นเป็นรูปร่าง แม้อนูเดียว จึงบัญญัติอะไรไม่ได้ ไม่ใช่ท่านเล่นคำว่าเอ้ยมันบัญญัติไม่ได้แต่มันบัญญัติไม่ได้จริงๆ เพราะไม่ปรากฏการเกิด เนี่ยเราลองค่อยๆใคร่ครวญพิจารณา ให้ดีว่าพระเจ้าตรัสเนี่ยคือเป๊ะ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 จริงๆนะ ซึ่งธรรมชาตินี้เท่ากับอะไร เราไปดูว่าทำไมพระเจ้าจึงมีหลายชื่อ หลายชื่อหลายแง่มุม พอต้องการรู้เอ๊ะแล้วธรรมชาตินี้มันเป็นยังไงพระเจ้าบอกความว่าง ความว่าง สุญญตา พอสุญญตาอีก สุญญตาแปลว่าความว่าง นะ